อ่ะล่าสุด
คุยกันทุกวันน่ะ
คุยกันทุกวันเลยหลายคนก็เลย
เมื่อวานในสัมภาษณ์เป็นไงอะ
ก็ดีครับก็ฟังแล้วก็รู้สึกแบบ
ยิ้มยิ้ม
ได้ยินเสียงได้ยินสำเนียงอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีได้ยินชอบฟังแบบน้ำเสียงเขาอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าทุกวันนี้ยังคุย
อ๋อ
ยังคุยกันอยู่เหมือน
กันเหมือนแฟน
ทุก
เออ
ใช่
วัน
เลย
ผมคือล่าสุดผมไปสร้างตำนานมาก็โทรไปเล่าให้เขาฟังอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออ แต่มาเราคือ
ก็สไตล์เดิมทักคนผิดอะไรเงี้ยแล้วก็ไปแกล้งเขาอะไรเงี้ยประจำใช่ฮะ
อ่า คือทุกวันนี้เจออะไรมาก็ยังไปเล่าให้เขาฟังตลอด
เจออะไรมาก็เล่าให้เขาฟังแล้วก็ส่งรูปอัปเดตหมา
อ่า
ว่าเป็นยังไงตอนนี้อ้วนมากอะไรเงี้ยก็เลยส่งรูปให้เขาดูว่าเออน้องหมาอ้วนขึ้น
เออ
มันไม่ move on หรือ
แล้วนะ
เออ
ยังไง
move on นะมันไม่ move on แต่มัน
มันสบายใจหรือไงพี่เด่น
อะไรนะฮะ
มันสบายใจหรือยังไงพอมันเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย
ผมว่ามันดีสำหรับทั้งคู่
อืม
เออ
มันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเขาแล้วก็สำหรับผมด้วยครับ
มันดีจริงๆใช่ไหม
เออ
อืม
กับสถานะอะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยที่มันดูแบบค้างๆคา
มันแบบไม่ต้องคาดหวังเนี่ยหรอ
ค
ๆเออื
อผมก็จะ คนเรามันก็ต้องหาทางออกอะนะ
อืม
อย่างสมมติผมตอนนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงผมก็ต้องดูตัวเองว่าเออเราต้องทำยังไงกับมันได้บ้างอะไรเงี้ย
เออ
ผมก็เริ่มแบบพยายาม มีความสุขให้ได้กับความเงียบ
เงียบอืม
ความเงียบความแบบอยู่อะไรอย่างเงี้ยไม่จริงๆจริงๆมันดีมันดีมันดีมากเลย
ไม่ อย่าเน้นสิเออมันดีมันดีเออมันเงียบอืม
ความเงียบเหงา
มันดีมันดีมันดีแบบเอออยู่บ้านก็ต้องจัดบ้านใหม่เป็นบ้านที่แบบว่าต้องไม่มีข้าวของเลยอะไรเงี้ยใช่ตอนนี้ก็เป็น
เออมันเงียบเหงา อ๋อก็มีเวลาได้ทำอะไรมากขึ้น
ใช่มีเวลาได้คิดได้แบบเออได้อ่านบทแล้วก็จำว่าเอออย่างเงี้ยพอมันเงียบมันก็มีพลังบางอย่าง
เออ อืมย้ำๆเนาะเออ
ไม่มันดีมันดี
เออ
มันดีครับมันคือการเปลี่ยนแปลง
เออแล้วอย่างเงี้ยบางคนหลายคนพอมันเหมือนต่างคนต่างสัมภาษณ์ดีกันทั้งคู่อย่างเงี้ยคนก็เลยยังเชียร์ว่าแบบว่าเฮ้ยโอกาสเป็นไปได้ไหมเพราะว่าเหมือนเราก็สบายใจคุยกันเขาก็คุยกันโอกาสอนาคตเด่นมองว่าไง
เออ กลับมาเธอะ
ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ถ้าถามตอนนี้ผมว่าแบบนี้มันดีสำหรับทั้งคู่
เออ
ใช่ครับดีกว่าแบบไปถึงตื่นเต้นอยู่ด้วยกัน
อืม
มีความสุขบ้างแต่ก็ต้องมีทุกข์บ้างอะไรรวมมันรวมมันอยู่ด้วยกันไงครับไอ้ความสุขความทุกข์อะไรเงี้ยมันก็เลย
เออ
มันก็อยู่อย่างนี้มันก็ดีครับ
เออมุมมองเปลี่ยนไปไหมพี่เด่น
ความถี่
อะไรนะครับ
ตอนนี้มุมมองเราเปลี่ยนไปชัดเจนแค่ไหนกับการแบบเรื่องความรัก
มุมมอง
อุ้ยเปลี่ยนไปเยอะครับแต่ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่แต่รู้แค่ว่ามุมมองมันเปลี่ยนไปแน่ก็คือ
เออ
ถ้าจะมีแฟนหรือมีการ move เอ้ยมีการกลับมาคืนดีหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันจะต้องแบบ
เออ
มันจะต้องพร้อม
อืม
มันจะต้องแบบมันจะต้องพร้อมมากๆไม่ใช่ว่าเออเจอสาวสวยน่ารักแล้วก็ตกหลุมรักแล้วก็สุดท้ายก็ต้องมาเจอปัญหาอะไรอย่างเงี้ยอีก
เออ อ่า
อย่างบางมุมคนก็มองว่าแบบต่างคนต่างยื้อกันไปยื้อกันมาอย่างเงี้ยเด่นมองอย่างนี้ยังไง
คำว่าพร้อมเราเนี่ยคือพร้อม
ไม่ได้ยื้อนะครับไม่
อืม
อืม
ได้ยื้อจริงๆอ่ะผมว่าเรื่องยื้อมันผ่านมานานแล้วมันเป็นเขาที่ยื้อยื้อเพื่อให้ผมแบบ
อืม
อยู่รอดอ่ะให้ผมรู้สึกแบบเอออยู่สบายอะไรเงี้ยเขาก็ยื้อให้ผมอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องนี้มากกว่าเป็นแต่ว่าผมเป็นคนบอกเลิกเพราะว่าผมก็ดูออกว่าเขาก็น่าจะยื้อแต่ว่าก็ไม่รู้หรอกว่าเขายื้อหรือเปล่าแต่เดาเอา
อ่าอ่า อืม เออ
ในคุณแล้วถ้าสมมติวันใดวันหนึ่งเกิดต่างฝ่ายต่างมีคนเข้ามาใหม่อ่ะ
<laughs>
เราจะ
ไม่รู้เลยครับถ้าถามผมตอนนี้ไม่รู้แต่ถ้าถามก่อนหน้านี้ก็
อืม
ก็แบบรู้สึกว่าเขามีคนใหม่ก็ได้แต่มันก็ยังไม่รู้อะทุกอย่างมันยังไม่เกิดขึ้นเลย
ยังไม่รู้ความรู้สึกว่าตอนนั้นเราจะรู้สึกยังไง
ใช่ครับมันยังไม่เกิดขึ้นเลยครับ
แล้วเราอ่ะ
จริงๆหลายคนบอกมองว่าแบบว่าอย่างเรื่องที่เราพูดเหมือนกันคือต่างฝ่ายต่างเกรงใจกันมาก
เออ
พอคบกันแล้วมันไม่พูดกันตรงๆไม่บอกกันอะไรอย่างเงี้ยเราจะแก้ไขตรงนี้เพื่ออนาคตไหม
ก็แก้ไขด้วยตัวเองใช่ครับก็ต้องแก้ไขด้วยตัวเองก็คือแบบก็ต้อง
อืม
คือถ้าพูดถึงแบบ ถ้าพูดถึงว่าแบบมันสำหรับผู้ชายการที่แบบเกรงใจอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนคนไม่มีความเป็นผู้นำเลย
กลัว เออเออเออ
อ่
อะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
า
ใช่มันเหมือนแบบเราตัดสินใจอะไรไม่เด็ดขาดซะด้วยซ้ำจริงๆมันเป็นที่ตัวเราอะไรอย่างเงี้ยใช่เราตัดสินใจไม่เด็ดขาดเราเลือกอะไรแบบไม่ได้เด็ดขาดต้องปรึกษาเขาอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราเป็นผู้ชายเราก็ต้องเด็ดเดี่ยวอะเราก็ต้องแบบมั่นใจแล้วก็อะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า อืม อืม เออ
ใช่ก็ต้องก็มันก็พอเราเลิกกันไปเราก็ได้เรียนรู้อะไรพวกนี้ครับ
อืม
แต่เมื่อวานเขาก็ยิ้มนะเวลาโดนแซวว่าอยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมอย่างนี้ถ้ามีโอกาส
อืม
เออ
ผมว่าตอนนี้มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละครับถ้าสมมติว่าเขาก็คงยังไม่มีใคร
อืม
ผมก็ยังไม่มีใครถ้าจะให้ไปมีใครอะไรเงี้ยมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแต่ว่ามันก็แต่ว่าแบบนี้มัน
อืม อืม
หรือมันไม่กล้าหรือมันไม่กล้าไปแบบไปจีบคนนู้นคนนี้
ดีแล้ว
มีไหมมันมี feel นี้ไหม
มีแต่ว่ามองแบบเห็นตามอินเทอร์เน็ตเลื่อน Facebook เจออะไรเงี้ยก็เออคนนี้ก็สวยดีนะ
อ่าอ่าอ่า ก็ทักไปบ้าง
ก็แค่นั้นไม่ไม่มี
ไม่ทัก
ไม่มี
โอเคอ๋อโอเคโอเค
ไม่ทักให้เริ่ม
ไม่มี
ไม่มีนะอ่า
ใช่ก็เห็นแค่ว่าเออก็สวยดีก็สวยดีก็เลื่อนเจอคนนี้เออก็สวยดีก็สวย
เออ
ก็แค่ชื่นชมเขาแต่ไม่ได้แบบอยากจะเป็นแฟนอยากจะจีบอยากจะอะไรอย่างนี้
ก็คือสวย ไม่ไม่มีคนคุยไม่มีคนคุยเลย
เออ
ไม่มีคนคุยแล้วก็
เป็นศูนย์เหรอตอนเนี้ย
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็ยังใช่เป็นศูนย์
อืม
ยังแบบไม่ได้เจอใครไม่ได้แบบ ถูกเนื้อต้องตัวหรืออะไรใครอะไรอย่างเงี้ย
ละเอียดไป
มี
พี่ก็ไม่ได้ถาม
เล่น
เออ
ถึงขั้นนั้น
ละเอียดไป
เออ
เล่นเล่นเล่นละครด้วยกันนะมี
อ๋อเล่นละครมีโอเค
เล่นละครมีแบบอาจจะเข้าฉากด้วยกันอะไรแค่นั้นใช่
เออก็เนี่ยแต่หลังเราโสดมันก็มีเรื่องของเห็นอาแกเขาก็เป็นห่วงเรื่องเราผอมจนโดนผู้จัดตำหนิ
เออ
เหมือนแบบมันสู้ไปผอมโซมอะไรเงี้ย
ตอมใจอะไรอย่างนี้
มันไม่ได้เป็นปัจจัยเดียวหรอกครับ
อืม
ช่วงนี้มันก็ทำงานเยอะ
เออ
ถ่ายละครเยอะ
อืม อืม
ถ่าย7 วัน
เออ
ก็ต้องแบบบางทีวันว่างอย่างเงี้ยผมขี้เกียจแม้กระทั่งกินข้าว
เออ โอ้
ก็เลยไม่กินก็เลยผอมเนี่ยหรอ
มันคืออาการตรอมใจป่ะ
ลืม ไม่รู้ลืมกินข้าวเช้าลืมกินข้าวเที่ยงอย่างเงี้ยอ้าวเย็นซะแล้วแบบบางอย่างเมื่อเช้านี้ผมก็ รู้ตัวแล้วก็แบบลืมทำอาหารลืมอะไรก็ไปกินข้าวบ้านพี่เอเขา
เออ เออก็คือมันเหมือนแบบลืมทำนู่นทำนี่ตื่นมาก็ไม่หิวไม่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ไม่หิวไม่อะไรครับอยู่ได้ถึงทั้งวันเลยไม่กินข้าวหลายครั้งแล้ว
ก็คือไม่รู้ว่ามันเป็นอาการตรอมใจหรือเปล่า
ไม่ใช่หรอกผมจะตอมใจได้ไง
มันเหม่อลอยหรือเปล่า
เออมันลอยหรือเปล่า
ไม่เมอไม่เมอ ไม่เมอ
มันลอยๆเหมือนพี่
มันลอยลอยไหม
มันจะลอยๆเออ
มันลอยลอยไหมชีวิตอ่ะ
ไม่เมอไม่ผมหาอะไรที่ชอบทำเชื่อป่ะว่าคนจะแบบ อย่างเงี้ยเลยผมทำอะไรแบบเยอะแยะไปหมดเลย
เออทำอะไรทำอะไร อาทิเช่น
อะไร
อะไร
อ่านหนังสือ
อ๋อ
อ๋ออ่านหนังสือแนวไหน
หนังสือก็ทุกแนวอ่ะเจอเล่มไหนก็อ่านแล้วก็เขียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
โอ
เขียน
เหรอ
้
ใช่ฝึกมันก็ช่วยได้เยอะมากเลยใช่
เรื่องสมาธิเหมือนอยู่กับตัวเองอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รู้ว่ามีอะไรทำก็ทำไป
ไม่อยู่แล้วอยู่คนเดียวทำนู่นทำนี่คนเดียวมันมีฟุ้งไหมพี่เด่นหรือมันสงบขึ้น
ผมตอนนี้ผมอยู่ในขั้นตอนที่มีฟุ้งสลับ สลับดีขึ้นแต่ผมเชื่อว่าอีกไม่นานผมจะสามารถแบบไม่ฟุ้งได้
เออ
ใช่ครับเพราะว่าการอ่านการเขียนมันฟุ้งไม่ได้ไง
เออ
เออเออเออ
ใช่ครับเพราะว่ามันจะช่วยให้เราไม่ฟุ้ง
อ๋อ
แล้วที่เราโดนผู้จัดว่านี่คือจริงใช่ไหมว่าแบบผอมไป
แล้วแต่คนแล้วแต่คนจริงๆอ่ะมันจะมีค่ายหนึ่งที่แบบจะต้องเป็นแบบนักสู้
เออ
อืม
action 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 อะไรบอกโอ้ทำไมผอมจังแต่อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยเป็นแบบ
เออ อ๋อ อยากจะลีนลีน
พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มอะไรเงี้ยก็ผอมเขาก็ชอบเขาก็ชอบมันก็มันถึงขอบตาจะดำแต่ช่างแต่งหน้าก็ทำงานนะครับ
เออ เออ
แรง
แล้วมันมีแผนว่าจะกลับมาไหมหรือว่าแบบเนี้ยโอเคแล้วตอนนี้ตอนเนี้ย
ฮะ
ชีวิตเราชีวิต
หมายความว่าน้ำหนักหุ่นตอนเนี้ยหรือว่ามันจะกลับมากินฟิตหุ่นให้มันดีขึ้น
อืม
ก็อยากจะอย่างนั้น
อืม
อืม
อยากจะฟิตหุ่นอยากจะกินแต่ว่า เราถ่ายละครอ่ะ
เออ
เราแบบตี 5ออกกองแล้วตีสี่ออกกองแล้วจะออกกำลังกายยังไงก็ได้แต่พกหนังสือเล่มเล็กๆไปกองอะไรเงี้ยใช่
ไม่เป็นเวลา อืมอืม เออ เออ แล้วเขาเป็นห่วงเราเราได้เห็นสภาพเราเป็นไงบ้างรู้สึกไง
ผมได้ยินสัมภาษณ์เขาหรือเขาได้ยินผม
เขาเราได้ยินสัมภาษณ์เขาอ่ะ
เราได้ยินสัมภาษณ์เขา
ก็อย่างที่บอกแหละครับก็รู้สึกดีใจที่ได้ยินน้ำเสียงชอบน้ำเสียงชอบน้ำเสียงเวลาเขาแบบโก๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยเขาตลกอะไรอย่างเงี้ยก็เออฟังไปก็หัวเราะไปไม่ได้ฟังเนื้อหาด้วยซ้ำ
อืม เออ
บางทีฟัง
ชอบความโก๊ะเงี้ยเหรอ
ใช่ฟังแล้วก็หัวเราะกับมันไป
เออ อย่างนี้นักข่าวสัมภาษณ์ปุ๊บเดี๋ยวกลับไปก็ต้องโทรบอกเขาเนอะคุยกับเขาว่า
ไม่บอกแล้วครับอันนี้แบบชิวๆดูเองก็ได้ครับเพราะว่าครั้งที่แล้วเขาไม่ได้บอกผมผมไปเปิดเจอเอง
ให้ดูเอง เออ อ๋อ อ่ะโอเคครับไปเสิร์ช
ใช่